สวัสดีครับพบกับช่องนโมธนพล Channel นะครับ ขอขอบพระคุณมากสำหรับผู้ติดตาม
ก็
ก็ขึ้นเรื่อยๆก็ลงเรื่อยๆเนาะจากนั้นก็เป็นลงเรื่อยๆนะครับ ก็ขึ้นเรื่อยๆลงเรื่อยๆตามความคิดของคนแล้วก็แล้วแต่ใครจะเอารัดเอาเปรียบก็ไม่ได้ว่ากันนะครับอันนี้ก่อนอื่น
ไทยสำหรับขอบคุณมากครับสำหรับพี่น้องสปปลาว แล้วก็พี่น้องสปปลาวก็พี่น้องแม่ฮ่องสอนและพี่น้องเรายูทูบเบอร์ทุกๆคน <coughs> ครับ ในเรื่องของ
เป็นหวัดนะครับ ไม่ใช่ว่าเป็นโควิดนะ ไปตรวจมาแล้วว่าไม่เจอนะครับ อย่าพูดว่าผมเป็นโควิดนะ ทีนี้นะครับ ทำไม นะครับ มีคนมาถามนะครับคำถามเยอะมากทั้งถามในยูทูบเบอร์แล้วก็ถามอยู่ในสารพัดถาม
ได้ถาม
ไม่ว่าจะเป็นถามในเรื่องของพี่อ้าวคำแรกพี่สร้าง ช่อง ยูทูบเบอร์พี่สร้าง <laughs> พี่สร้างมาตั้งแต่ วันไหน ได้กี่วันแล้วพี่ได้เงินกี่บาท ผมเลยบอกว่า เงินต่างประเทศ1เหรียญเท่ากับ31บาทนะครับ1เหรียญเท่ากับ31บาทแล้วแต่ค่าเงินบาทของต่างประเทศนะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับ จริงๆแล้วผมมีเพจนะครับเป็นเพจนโมธนพล สารนโมธนพลสารเนจริงๆมันมีเพจของผมอยู่แต่ผมมาเปลี่ยนเป็นวัดป่าถ้ำสงแคนเพราะว่าจะเป็นสื่อการ สื่อสารให้บุคคลญาติธรรมที่เขา อยากรู้ว่าการอัปเดตการสร้างฐานพระพุทธรูปเป็นยังไงอันนั้นอย่างนี้ไปถึงไหนความคืบหน้าอยู่ไหนมันจะอยู่ในเพจจริงๆแล้วผมมีนะครับมีผู้ติดตามเยอะเนื่องด้วยผมได้เอางานเก่าที่ผมมีเอาออกแล้วเพื่อที่จะงานหลวงพ่อได้ขึ้นมาอีกนะครับเพื่อที่จะ
จริงๆแล้วผม
วางสร้างเพจมาก่อนยูทูบเบอร์นะครับ
อัปเดต
สร้างมาในปี53นะครับสร้างเพจนะครับต้องได้เสียเงินนู่นนี่นั่นถามว่าพี่ใช้แอปอะไรในการตัดต่อนะครับผม ก็ดูในยูทูบเบอร์ทั่วๆไปวิธีการใช้แอปต่างๆนานาเพื่อจะ
ไม่ให้มีงานของเขามีอย่างนั้นอย่างนี้
มี สารพัดอย่างนะครับ การติดตามของผมนะครับสร้างเพจ
นะครับ แล้วก็ปัจจุบันนี้ก็ 63 แล้วก็สร้างยูทูบเบอร์มัน
มาตั้งแต่ปี 54นะครับก็จะสร้างมาทั้งหมด 4 ปีนะครับ4 ปีนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งความใฝ่ฝันของผมก็ไม่ได้อะไรมากมายก็ดูคลิปนะครับคลิปแรกของผมก็คือเที่ยววัดป่าถ้ำพระสถิตอำเภ
เพียงแค่
อภูเวียงจังหวัดขอนแก่นซึ่งเป็นบ้านแรกๆจริงๆก็มีติดตามที่14 คนและ 34 คนแล้วก็ขึ้นมาเรื่อยๆจนถึงวันทุกวันนี้นะครับ
34 คนนะครับเกิดของผมเองก็ มีคนดูกี่คนครับ
อีกอย่างหนึ่งสำคัญก็คือทำไม ได้เงินกี่บาทนะ ผมทำสร้างแรกๆผม เขาบอกว่าถ้าครบ เท่าไหร่ถ้าครบ10เหรียญเขาจะมีเอกสารสีขาวๆมาให้เราว่าเราเป็นสมาชิกยูทูบเบอร์นั้นเรามีเอกสารกรอกเพื่อจะรับเงินจากต่างประเทศแต่อันนี้ผมยังไม่มีมาเลยนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับ
อีกอย่างหนึ่งก็คือ
สิ่งภาคภูมิใจที่ผมมีคนดูมากน้อยเพียงไรบางคนเขาดูคลิปเราแต่เขาไม่ได้คอมเมนต์เนาะก็ไม่ได้ว่าให้เขานะครับบางคนดูแต่คอมเมนต์นะครับจะให้มัน มันดึงกระด่างเหมือนกับไปบังคับว่าเวลาคุณดูคุณมีอะไรสอบถามได้นะ แล้วแต่เขาครับเวลาเขาดู แล้วเขามีความบันเทิง แต่บางคนก็มีน้ำใจนะขอบคุณนะครับ บางคนมีน้ำใจแล้วก็คอมเมนต์ด้วยนะครับ อย่างเช่นนะครับ ผมโฆษณาได้ตังกี่บาท อันนี้ผมไม่สามารถระบุได้ เพราะว่ามันเป็นบางทีนะครับ เราก็ช่วยเพื่อนเนาะบางทีเราก็ช่วยเพื่อนช่วยฝูง บางทีก็เป็นแบบ เป็นมิตรนะครับ เป็นมิตรต่อกับเราบ้าง นั้นสำคัญนะครับ เราต้องเอามิตรนะครับเป็นขอบพระคุณพี่น้องสปป.ลาวที่ติดตามผมจริงๆเนี่ยก็คือผมตกใจมากว่าทำไมคนต่างประเทศมาติดตามผม
แล้วก็ที่ตั้ง
ผมไม่รู้ว่าท่านชอบผมเรื่องอะไรนะครับ ขอบพระคุณมากนะครับ แล้วก็พี่น้องทำให้ห้องสอบพี่น้องทุกที่ที่ติดตามผมนะครับ
พิษณุโลกไม่ว่าจะ
ต่างๆนานาโคราชนครราชสีมา <coughs> นะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับ พี่มีแรงบันดาลใจมาจากไหนในการสร้างช่อง
อย่างเช่น
YouTube นะครับ
คอนเทนต์ที่เขาก็มี
ผมว่าการเล่านิทานจะไม่ค่อยดีขนาดไหน แต่ผมก็เอาความจริงมาพูดก็คือผมทำ YouTube ผมทำเรื่องของ เล่า รายการเล่าเข้าเรื่องเรื่องรายการเล่าพูดผิดขอประทานอภัยนะครับ รายการ เล่าเรื่องขนหัวขนชิงลุกนะครับขนหัวตั้งนะครับ เล่าเรื่องผีอันนั้นคือ งานจริงนะครับ แล้วก็เทพเทวดาอะไรก็ช่างนะครับ เข้ามาจริง แล้วทีนี้เราก็ถ่ายตอนกลางคืนด้วย เราก็มีแค่หนึ่งคน แล้วก็นะครับไม่มีใครดูอยู่ด้วย ผมก็ ขนหัวลุกก็ต้องหยุดในการถ่ายทำนะครับ แล้วก็กราบวิงวอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่าเราไม่ได้มารับรบกวนตรงนี้นะ เราพูดเรื่องจริง แต่จริง ๆ แล้วเขาก็ ให้เราหยุดก็คือแบบอยู่ดีๆกล้องของผมนะครับ กล้องดี 2500 นะก็คือหยุดไปเลยครับ ไม่ได้ถ่ายทำก็จบเพียงแค่นั้นก็เอาคลิปแค่นั้นมานะครับ ผม พูดไปมากหรือเปล่าครับ จริง ๆ แล้วนะครับ
ที่ถ้าผมมาทำเป็นโปรเจกต์ในเรื่องของนะครับผมก็จะเวลา
การ ออกงานแต่ละครั้งของ ละครเรื่องหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นละครเกี่ยวกับพื้นบ้าน แล้วก็วิถีชีวิตของคนจริงๆ แต่ส่วนมากผมจะไม่ได้เอาผู้ใหญ่มาทำงานนะครับ ส่วนมากผมจะเอาเด็กนะครับมาทำงาน เดี๋ยวผมก็ต้องให้เขาท
จบก่อนนะครับจบก่อนแล้วก็บางคนก็ต้องจบไปบ้างบางคนก็ต้องสอบนู่นนี่นั่นแล้วก็ต้องเคลียร์เอกสารส่งคุณครูส่งอาจารย์บ้างก็ต้องให้รอไปก่อนนะครับเพื่อที่จะมาทำคลิปวิดีโอเรื่องส้มตำนะครับก็เป็นรีวิวของแสนแสบปลาร้าปลาร้าแสบปลาร้าแสบปลาร้านัวปลาร้าน้องพรอำเภอ
<coughs> บ้านหนองอีโดยอำเภอคอนสวรรค์จังหวัด ชัยภูมินะครับ ขอขอบพระคุณแรงสนับสนุนอย่างเป็นทางการนะครับ แล้วก็ ความใฝ่ฝันนะครับ เป็นงานอดิเรกก็เป็นงานประจำก็ไม่ได้ว่า เพราะว่าบางครั้งก็ทันคลิปบ้าง บางครั้งก็เอาลงบ้าง บางครั้งก็ไม่เอาลง บางครั้งก็ดูแค่คนเดียวก็ไม่เอาลงเลยนะครับ อีกอย่างหนึ่งขอรีบไปเรื่อยๆนะครับพี่ได้เงินก้อนแรกกี่บาทผมก็ยังไม่ได้กี่บาทเพราะว่าผมเพิ่งได้ลงครั้งแรกนะครับพี่ครับ โปรโมทช่องผมได้ไหมนะครับอันนี้มีคนมาถามเยอะมากนะครับก็คือแบบ ผมทำให้ได้นะครับแต่ไม่รู้ว่าเขาจะ กดตามไหมไม่รู้ว่าเขาจะไปค้นหาไหมอันนี้ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งเพราะว่าคนที่ติดตามผมยังไม่ถึง100,000 1 ล้าน แล้วเวลาเราฝากช่องเนี่ยมันจะได้ผลไหมถ้ามันไม่ได้ผลนะถ้าทำไปแล้วมันไม่ได้ผลแล้วคุณมาด่าผมเนี่ย ก็คือผมไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะครับเพราะว่าคนติดตามแค่ 1,400 1,500 1,600แค่นี้แล้วคนอื่นเนี่ยเขาจะมาติดตามผมได้หรอ
คือผมต้องคิดก็คือต้องคิดไปทางบวกทางลบคิดว่าเขาจะติดตามกลับมาไหมเราต้องมาคำกังวลและจิตใจของเรามันก็ถ้าเราปากว่าโอ้ติดตามเท่านี้เท่านี้คนนะเนี่ยเวลา sub หายเราต้องมาโทษผมไหม เพราะว่าคุณไปทำอะไรมาอันนี้ผมก็ขอโทษนะครับถ้าไปว่าให้คุณนะครับ
อีกอย่างหนึ่งนะครับการทำงานของผมนะครับการถ่ายยูทูบเบอร์ทำไมไม่ค่อยเอาลงนะครับเนื่องด้วยคนไม่ค่อยติดดูเท่าไหร่ครับมันก็ไม่ได้ช่องผมก็ไม่ได้ว่าอะไรดีเท่าไหร่นะครับถ้าถามว่าช่องอื่นเขาลงทุนไหมเขาลงทุนมากนะครับช่องผมก็ลงทุนอยู่นะครับมันก็ยังว่าแหละเนาะบางครั้งเราก็มีเวลาออกไปข้างนอกบางครั้งก็มีเวลาอยู่ในห้องในนี้เราก็ไม่ได้ไปสัมผัสอะไรกับคนข้างนอกนะครับอาจจะมีแค่ผมคนเดียวนะครับแล้วทีนี้ ทำไมนะครับมีคนมาถามเยอะมากนะผมตอบไปเลยว่า สิ่งที่ผมคาดหวังไว้ไม่ได้อยู่กับยูทูบเบอร์นะครับผมที่ผมคาดไว้ก็คืองานประจำนะครับ วันนี้นะครับทำไมถึงมีเวลา นู่นนี่นั่นนะครับก็ไม่ได้ว่าอะไรให้ใครนะครับสิ่งที่ผมได้ทำงานก็คือเกี่ยวกับเอกสารล้วนๆเลยนะครับผมก็มีเวลาว่างเพราะว่าผมอยู่หน้าคอม
พิวเตอร์เนาะทำให้สายตาผมลดลงนะครับก็คือสายตาสั้นเลยเพราะว่าหลังจากที่ผมทำงานเกี่ยวกับพวกนี้นะเกี่ยวกับฝากพี่น้องยูทูบเบอร์ทุกคนนะครับเวลาตัดต่อคลิปก็คือคุณอย่าทำทุกวันเถอะนะครับเพราะว่ามันทำให้เราสายตาสั้นลงนะครับจริงๆอันนี้เรื่องจริงเลยนะครับ
ขอขอบพระคุณนะครับแรงสนับสนุนขอบพระคุณที่ผู้ติดตามให้ผมได้มีกำลังใจเพื่อที่จะทำคลิปต่อไปข้างหน้านะครับ
กำลังใจเพื่อที่จะทำคลิปต่อไปข้างหน้านะครับกดกระดิ่งกดถูกใจนะแล้วก็กดไม่ถูกใจก็ได้แล้วแต่ท่านจะคอมเมนต์มาอะไรครับครั้งหน้าผมจะทำส้มตำนะครับโอกาสหน้าไม่รู้ว่าวันไหนผมจะได้ลงคลิปดูวิดีโอส้มตำมะละกอส้มตำเพื่อจะให้พี่น้องเราได้ชมรีวิวจาก การทำครัวแล้วก็ชิมรสชาติเรื่องของปลาร้าแสนแสบแซ่บปลาร้าแซ่บปลาร้านัวปลาร้าน้องพรบ้านหนองอีรวยอำเภอคอนสวรรค์จังหวัดชัยภูมิของเรานะครับโปรดติดตามให้กำลังใจนะครับ
ได้ ชม
และก็อีกอย่างหนึ่งก็ให้พี่น้อง
ผลงานต่อไปเพื่อที่จะ ได้เป็นกำลังใจในการทำงานขอบพระคุณครับ